ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมชาวราศีกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงินเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่น และความอดทนทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงาน คุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่จะต้องสร้างผลงานให้โดดเด่น และแสดงศักยภาพของตนเอง ให้เป็นที่ประจักษ์การทำงานในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่น คุณจะมีโอกาสได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากมีงานเร่งด่วนเข้ามามากมาย แต่ด้วยความสามารถในการจัดการและวางแผนที่ดีของคุณทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีการทำงานเป็นทีม จะเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จ คุณจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่เข้าขากันได้ดีทำให้การทำงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน ซึ่งจะช่วยผลักดันให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตนเองอย่าลังเลที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับในอนาคต อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงาน เนื่องจากอาจมีความเข้าใจผิด หรือการใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นได้พยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลับหลังผู้อื่น เพื่อรักษาบรรยากาศการทำงานที่ดีและความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานหนัก และความพยายามที่ผ่านมาอาจมีโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาในช่วงต้นเดือน ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณยังมีโอกาสได้รับรายได้จากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากงานประจำเช่นงานพิเศษ หรือการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้การทำธุรกิจออนไลน์ หรือการขายสินค้าผ่านช่องทางดิจิทัล จะให้ผลตอบแทนที่ดีในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ในด้านการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการศึกษา และวางแผนการลงทุน ในระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงควรเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวมากกว่า ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยอดขายมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนคุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจมาจากการบอกต่อของลูกค้าเก่าหรือผลจากกลยุทธ์การตลาดที่คุณได้วางไว้ สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในเดือนนี้หากคุณสามารถปรับกลยุทธ์การขายให้สอดคล้องกับความต้องการนี้ได้ยอดขายของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การทำการตลาดออนไลน์ และการใช้สื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณควรให้ความสำคัญกับการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ และการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายในการแข่งขันทางการตลาดคู่แข่งอาจมีการปรับกลยุทธ์ หรือออกโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจดังนั้นคุณควรติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอการนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการให้บริการเสริมอาจช่วยรักษาฐานลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ ช่วงปลายเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะนี่เป็นเพียงการปรับตัวตามฤดูกาลคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไปรวมถึงการสำรวจความต้องการของลูกค้า และแนวโน้มตลาดใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆในหลายด้านของชีวิต ด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ในด้านการเงินคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือการซื้อสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมูลค่าในอนาคตนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการเงิน